สวัสดีครับสวัสดีคุณยายสายนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาขอแนวทางมาขอเลขยายเนาะยายถูกเยอะไหมยายสิบบาท
สิบบาท
<laughs> สิบบาท
เคยซื้อมาแค่หรอก
เออ ถูกถูกทุกงวดนะ
ถูกงวดงวดที่บ้านเนี่ย
เอองวดละสิบบาท <laughs> เออพอจะได้ค่ามากเนาะยายเนาะ
มันไปแจกขมัง อืม
โอ้ฝันแม่นด้วยเนี่ยยายอะไรนะฝันว่าไงนะฝันเป็นควายพี่น้อง
เออควายสามตัวแม่ลูก
เออ
กายคนเลี้ยงก็สามพี่น้อง
ก็เลยว่าออกเลขพี่เลขน้องแท้ๆแรงงวดเนี่ย
เออก็ว่าออกพี่เล็กน้องก็เลยมัน
อืม
ไปออกอะไรเออมันก็แม่นเองเนาะ
ก็ออกอยู่ด้วยกันล่ะอะไรห้าสี่สามห้าสามสี่
เออ เออ
อืมออก
ถ้าตัดก็ได้เนาะ
ถ้าตัดก็ถูกอยู่เด้สี่ห้าห้าสี่เนาะยายเนาะ
เออ
แต่ว่าเออแต่ว่าไปชอบไปสี่สามสามสี่น่ะหลายกว่า
ไปชอบไอ้นั่นเนี่ยเองสี่ห้าห้าสี่มันเอาหน่อยเนี่ยเองไปเอาไอ้สี่สามสามสี่เนี่ย
เออ
มากไอ้เก่าหนึ่งเก่า
อืมสี่
เออฝันก็ดีก็ไม่ได้
อ่าว่ายายซื้อกับถูกสามตัวนี่ยาย
ยายก็ไปซื้อไอ้หนึ่งห้าหกมันเอาหนึ่งห้าสี่
หนึ่งซื้อหนึ่งสี่หก
นี่หนึ่งสี่หก
ออกหนึ่งสี่ห้า
หนึ่งสี่ห้า
อืมเคลื่อนไปแต้มหนึ่งเนาะยายเนาะ
เออเส้นเดียว
โอ้แต่ยายยายฝันแม่นเนี่ยถูกมาหลายงวดเลยด้วยนี่ยายกี่งวดแล้วเนี่ย
ฝันแม่นแม่นได้ก็มันไม่เห็นได้สักที
มันก็ได้เองแต่มันได้หน่อย
แม่ ฝันดีอยู่
อืมฝันแม่นอยู่แต่ว่าซื้อ
อืม แต่ว่าซื้อไม่ได้ที่ได้ที่ละสิบบาทได้แต่หน่อย
อืม อืม นี่
มันลืมมันลืมได้ปากพูดแหละแต่ว่ามันเราซื้อมันไม่ไปให้ไอ้เอองวดนี้ยังไม่ได้ฝันเลยก็เอาไอ้เลขนั่นไปอืมเจ็ดสองแปดหก
เจ็ดสองแปดหก
เออลองดูไปฝันก่อน
อืมเจ็ดสองแปดหก
เจ็ดสองแปดหก
อืมเลขยายชอบนี่หรือว่าไงยาย
ชอบไหมก็มันชอบอยู่มันก็มันไม่ออกไอ้งวดเร็วไป
อืม อืมยายเลยว่ามันจะมาออกงวดนี้นี่ยาย
มันจะออกงวดนี้
อืมแปดหกนี่อาจารย์พูดไว้งวดก่อน
งวดไปเมื่อกี้นี่นะก็ไม่ได้ซื้อเจ็ดสองแปดหก
มันจะมาออกงวดนี้แล้วว่ายาย
อ่ามันมันออกวันไหนวันจันทร์
มันจันทร์เอง
เออเจ็ดอยู่
มันจันทร์มีเจ็ดเนี่ย
อ่าก็ยายว่าที่ก่อนมีหนึ่งหนึ่งอยู่ตรงไหนจะได้ตัวหนึ่งแต่มันก็มีหนึ่งน่ะ
อืม
ก็รู้ว่ามันมีหนึ่งเออ
มีจริงๆเนี่ยเนาะ
ไปเอาสี่หนึ่งวันเมื่อกี้นี่ คุณยายให้สี่
เออยายก็เลยเอาหนึ่งสามหนึ่งสี่
เออหนึ่งสามหนึ่งสี่
เออ
โอ้มีหนึ่ง ก็ชอบได้หนึ่งเก้าอืมชอบไปนู่น
อืมไปนู่น
มันมันมาอยู่ไอ้ หนึ่ง รักหน่วยรักร้อย
หนึ่งมาอยู่หลักร้อย
เออรักร้อย
อืมแต่ว่ายายฝันแม่นอยู่ได้ถูกมากี่งวดเลยสามสี่งวดแล้วด้วยนี่ยายเนาะ ใช่ไหม
อืมอืม
สี่งวดแล้วสามสี่งวดแล้วด้วยนี่
สี่
สี่งวดแล้ว
สี่ ห้าวะ
กี่งวดนะ
ห้าวะ
ห้างวด
เออไม่ใช่ห้านี้
เออสี่ห้างวดแล้วว่ายายจำไม่ได้มันก็ถูกถูกมาเรื่อยๆแล้วด้วยนี่เนาะ
ห้า อืม ถูกมาถูกงวดเนี่ยแต่มันได้ได้ที่ละหมื่น
มันไม่ได้เงินหมื่นนะครับจักที
<laughs> เออตามภาษาคนเฒ่าไม่หรอก
อืม ซื้อซื้อพอแต่รุ่นเนาะยายเนาะ
เออคือก็จะ เล่นไปเล่นไป
อืม แต่ว่าก็บอก เอฟ ซี ก็บอกแม่นอยู่ได้ยาย อืมแต่ว่าเสียดายมันไม่ถูกสามตัวจักทีน่ะเนาะยายเนาะ
จักมันจะไหนสามตัวน่ะพูดแล้วมันก็ไม่ได้น่ะ ก็พูดอยู่นี่น่ะก็เวลาสื่อมันเสียมันไม่เห็นได้ ลง ไล่สื่อน่ะก็มันมืดมันเวลาดีๆไงคือรู้แน่
อืม
อ่า
ถึงเวลาจะซื้อมันมืดมน
เออ
มันนึกไม่ออก
นึกไม่ออก ไอ้เวลาพูดนี่พูดได้พอดพอดพอดอะไรสื่อจัง
อืม
กำเวรไอ้ผม
เออออกแล้วถึงมันนึกได้เนาะ
เออ
อาจารย์บอกถูกสามตัวเดิ่งก็ลืมบอกเดิ่งลืมสื่อเดิ่งงี้เนาะ
ลืมไป
อืม
เดี๋ยวนี้ท่านก็ไม่ค่อยพูดได้ก็มาพูดเจ็ดสามเจ็ดสองก็ไม่เอาอีก
อืม
เออ
ว่าเลขไม่ชอบอีก
เลขไม่ชอบอีกชอบไอ้หนึ่งเลยอีก
<laughs>
เออ
แต่ว่าที่ว่าถูกมาสี่ห้างวดนี่มีแต่เลขฝันยายทั้งนั้นเลย
นี่จะเลขฝัน
ไม่มีเลขอาจารย์หรอกเลขฝันยายล้วนๆเลย
เลขอาจารย์ไม่เข่า
อืม
ก็ คันพูดอะไรเองก็ไม่เอานะ
อืมเองไม่ชอบเองชอบแต่เลขฝันเจ้าของ
เออ เจ็ดสองเจ็ดสามฟังก็บอก
อืม ครับแต่ว่าเลขฝันยายก็แม่นอยู่แล้วเด้เนาะยายเนาะ
ไม่ได้ก็เอาไม่ได้ อ๋อ เออก็ลองไปดูว่า เจ็ดสองแปดหก
เจ็ดสองแปดหก
เอออ่า อะไรเนี่ย เจ็ดสี่ไปยังตัว
เจ็ดสี่
เออเพราะมันมันมีเจ็ดแหละรางวัล
อืม มันมีเจ็ด
เออ
ก็เลยว่าเจ็ดสองเจ็ดสี่แล้วก็แปดหก
เออเออ
อืมเจ็ดสี่
เจ็ดสี่
อืมตัวเจ็ดสี่เลขไม่เคยออกจักทีเนาะยายเนาะ
ไม่ออกเลยจะพอตามทุกงวด
เออเลขแต่พอไม่ออกจักทีตามทุกงวด
อืมตามทุกงวด งวดนี้แหละจะออกไป
อืม จอกงวดนี้นี่ยาย
ออกก่อนนี่เถอะมันมีรักเก็บนะ
อืม อาจารย์บอกไว้งวดก่อนแปดหก
ยัน เออ
อืม แต่ว่า
สามตัวเอาสองสี่เจ็ดนะ
ความความ เออแล้วที่ว่ายายฝันเนี่ยอะไรขึ้นรถนั่นน่ะ ยายตีเป็นอะไรหนึ่งอะไรนะหนึ่งสี่ห้าเนี่ยที่ว่าฝันว่าขึ้นรถ เลขมันจะออกบนนะนะ ก็เลยคิดว่าสามสี่ห้านี่มันจะไปออกบน
เออ เออเออ
แต่ว่าไปออกหนึ่งสี่ห้ามันไม่ออกสามตัวน่ะเนาะ
เออเออ
อืม
ก็ยังว่าฉันได้ถึงรถว่าคืนนี้ก็หาว่าเลขคืนก็ไปวิ่งไปซื้อคืน
เออก็เลยรู้ว่าเลขขึ้นอืม
เออก็เลยวิ่งไปซื้อคืนแต้มหนึ่งแต้มหนึ่ง ไม่รู้ยังไง
อืม
โอ้ย
ทีนี้อาจารย์ท่านไม่ค่อยพูดเลขได้นี่ยาย
ท่านไม่ค่อยพูดเลยท่านพูดน้อยๆท่านไม่บอกคือตะกอนน่ะฟังฟังตะกอน
อืม
ให้ฟัง
เดี๋ยวรออาจารย์ท่านบอกเนาะยายเนาะ
อ่า
อืม
แล้วก็รอความฝันเนาะ
แล้ว
เออ
เออแล้วก็คอยดูที่ฝัน
ถ้า
ไหม
ถ้าถูกงวดนี้ก็ถูกงวดที่หกเลยได้ยาย
เออ
หกงวดติด
ป้ามันน่าได้เงินน่ะเนาะ
อืมห้างวดติดแต่ไม่ได้เงินนะเนาะยายเนาะ
เออ ถ้าคนอื่นเขาซื้อมากๆเขาก็ได้แล้ว
อืม
เองไม่ซื้อ มากหลายตัวอะไร อันนั้นว่าไม่ถูกสักที
ก็ยายว่าสะยายชอบอะไรนะ สามสี่ห้าอะไรนะห้าสามสี่ห้าสี่สาม
เอ
ก็ชอบอยู่ตัวเดียวแต่ว่าไปซื้อตัวอื่นด่า
อ ก็จึงว่าก็ชอบแต่ตัวนี้ก็พูดอยู่
มันก็เลยหลาย อืม
เวลาซื้อก็จักมันเป็นอะไรวิ่งไปซื้ออะไรก็ไม่รู้
อืม
มันอะไรขึ้นรถมันเล็กมันจะขึ้น แต้มหนึ่งมันเคยจะขึ้นแต้มหนึ่งนะ <coughs> อันนี้มันก็ไม่ขึ้นไอ้ล่ะ ไม่ได้ลงบนไปอีก ยายพูดแบบไปไอ้ไม่ซื้อ มันก็ไม่ซื้อ
อืม นึกไม่ถึงนี่เนาะเนาะพอเลขออกมาก็เสียดายเนาะยายเนาะ
ไม่ได้
อืม
แล้วค่อย ดูอีกสัก สองสามวันดู
รอดูเผื่อฝันดีเนาะยายเนาะ
เออสักทีมันจะมาฝันมาเหยียบอีก
อืม
เออทำไมฝันก็รอคอยฟังดูอาจารย์ทำมัน
ครับ
ระเหยจังนี้ฟังมันตอนนี้ฟังไม่รู้เรื่อง
แต่ว่ารอบก่อนนี่ฝันรอบเดียวนี่เหมือนนั่นงวดฝันคืนเกียนน่ะ
เออก็ฝันทีเดียวก็หายไปเลยฝันทีเดียวก็หายไปเลยเนี่ย
อืม
มันก็ออก สองงวด สามงวดแต่ไหนฝันทีเดียวได้เนี่ย
อืม
ไม่ยอมฝันอีกเนี่ย
ครับ
สามทีเนี่ย
ฝันทีเดียวเลขมันอยู่นี่ยาย
เออเองเองก็มาเปลี่ยนไม่ฝันอีกฝันอีก
ฝันว่าไปเลี้ยงควายฝันเห็นสามพี่น้อง
เออ เออ
แล้วก็ฝันว่าได้ขึ้นมอไซค์แค่นั้นเอง
เออ
ทั้งงวดเลย
แต่นี่มาฝันไอ้ขึ้นมอไซค์นี่เองมันเล่นปืน
อืม
โอ้วันนี้กี่ขึ้นแล้วอ่ะดิ
งวดนี้นะมาตีตีเอาตรงๆเลยเนาะยายเนาะ
เออ
จะได้ไม่ต้องเลขเลขจะได้ไม่ต้องหลายตัว
เออ
จะได้ซื้อน้อยๆตัวไปเลยงวดนี้ ตีแบบตรงๆอะนะ
อืม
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 นะครับอันนี้เป็นแนวทางของคุณใจสายนะครับชุดต่องวดนะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอกันไว้ดูได้เลยนะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ